ก็เช้านี้ครับ ผมอยู่กับเจ้ากระต่ายน้อยนะครับนี่ฮะ เชื่องเลยครับน่ารักด้วย เดี๋ยวผมจะเอานมนักเรียนครับเป็นนมของหลานครับให้มันกินนะครับ มา นะ ค่อยๆ ซึ่งเดี๋ยวประมาณช่วงสายครับจะมีคนรับไปดูแลต่อแล้วนะครับเพราะเนื่องจากว่า ผมโพสต์ทางโซเชียลนะครับก็มีคนติดต่อกลับมาครับว่าจะขอไปเลี้ยงดูต่อนะครับ ก็พอดีเขาเลี้ยงไว้ตัวนะครับ เขาก็อยากได้เป็นเพื่อนครับก็เดี๋ยวผมก็จะต้อง เอาเจ้านี่ฮะกระต่ายน้อยตัวนี้ครับ ไปให้เขาเลี้ยงต่อครับ นมมันไม่กินอ่ะ
เดี๋ยวกินอาหาร
อ๋อมากินอาหารเหรอ
โอ้โหตัวน้อยนี่หว่า
จับไปเลย
ยัดเข้า
ที่บ้านมีเลี้ยงเหรอ
ผมเลี้ยงฮอลแลนด์ล็อบไว้มันคนละสายพันธุ์
ตอนแรกจับมาก็เชื่องดีอะ เอาไอ้นี่ไปแย่ปากมันเลย
กัดไง
ไม่ได้กัดมันก็เหมือนกระโดดอ่ะ
เอาเข้ามาเลย
ก็น่ารักดีครับแต่ไม่มีเวลาเลี้ยงมันเลย
อืม
อย่างที่บ้านก็ยังมียายเหลียวพวกตาไอ้นั่นอยู่ก็ยังมีคนเลี้ยง
ผม เจอตัวเดียวไง
ตัวเดียวมันจะมีสองตัวหรือเปล่าไม่รู้นะส่วนใหญ่มันออกลูกกี่ตัวไม่รู้
เยอะ
อ้าว ก็เนี่ยมันอยู่มุมเนี้ยอยู่ตรงกองไฟเนี่ย
ถ้ามันออกลูกกันนะ อันนี้มันยังไม่หย่านมลงมั้งเนี่ย
กลัวโดนไอ้นี่ไอ้แตงโมกับไอ้ทองแดงกัดตายไปหลายตัวสิ
มันไม่กินหญ้าเลยใช่ไหม
นะยังไม่ได้ลอง
เดี๋ยวผมมีหญ้าอยู่
โอเคขอบคุณมากไปดูแลต่อ ไปตะเพ
ของผมมันตัวใหญ่ไงกระต่ายพันธุ์อ่ะ
ไปละ ไปแล้วครับ ไปอยู่กับเจ้าของคนใหม่แล้วครับ ซึ่งเขาเลี้ยงไว้ตัวหนึ่งพอดีครับก็เขาคงเอาไปรวมนะครับเพราะเนื่องจากว่ากระต่ายเขาเลี้ยงจากตัวไซส์ใหญ่กว่านี้ครับแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวนี้มันกินหญ้าได้หรือว่ายังกินนมอยู่ครับแต่เดี๋ยวเขาคงดูแลได้ครับเพราะบ้านเขามีคนอยู่เยอะครับแล้วมีเด็กด้วยครับก็ยังไงก็หวังว่าไปอยู่กับบ้านใหม่แล้วจะรอดนะครับซึ่งเมื่อกี้เห็นบอกว่าอาจจะมีลูกอีกหลายตัวครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะเนื่องจากว่าที่ผมเจอมันอยู่ตัวเดียวครับแล้วความสำคัญว่า เอาจริงครับผมก็ห่วงในเรื่องสวัสดิภาพของเจ้ากระต่ายน้อยครับเพราะเนื่องจากว่าข้างบ้านเขามีหมาผสมครับเป็นหมาบางแก้วผสมอยู่ตัวนึงครับไอตัวใหญ่สีแดงครับแล้วก็จะมีไอตัวสีขาวคือบางแก้วแท้ๆนะครับซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็คาบหนูพุกมาบางทีก็มากองไว้หน้าบ้านผมบางทีก็คาบหนูบ้างแมวบ้างซึ่งแมวที่บ้านมาดีมันออกมาก็ตายไป3ตัวแล้วครับก็เหลือลูกมันอยู่ตัวเดียวครับซึ่งก็ผมก็ยังห่วงใยในเรื่องของสวัสดิภาพของเจ้ากระต่ายน้อยครับแต่ยังไงก็ต้องปล่อยตามเขาเรียกธรรมชาติครับเพราะอย่างน้อยไอ้ตัวนี้ผมเจอโดยบังเอิญซึ่งแล้วเมื่อผมเจอผมไปทำลายรังเขาผมก็ต้องรับผิดชอบครับวันนี้ก็รับผิดชอบโดยการหาคนเลี้ยงต่อครับก็ยังไงใครที่เปิดมาดูคลิปนี้ครับและยังไม่เคยกดติดตามกับทางช่องครับยังไงฝากรบกวนติดตามได้ช่องครับ เมื่อเห็นคลิปแล้วชื่นชอบก็ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ครับ และกดแชร์บอกต่อครับสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ